โอ้โห
อะไรอ่ะ
ยอดอะแบบ
อุ้ย
อะไร
พี่เด
อะไร
อันนี้มึงดูเขาแล้วมึงเป็นอย่างนี้เหรอ
If it don't involve money, then I don't accept. If it don't involve money, then I don't accept.
สวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกับพี่เดย์ Wheelie Thailand กันอีกแล้วนะครับวันนี้มาเจอกันใน ฉบับที่แบบ ใกล้จะเดือนเมษาใกล้สงกรานต์ร้อนร้อนมากๆร้อนโคตรๆก็เลยเดี๋ยว พี่ก็เลยจะมาหาเรื่องร้อนร้อนร้อนหัวหัวร้อนใส่ตัวกันนะครับผม วันนี้เนี่ยเจ๊แอ๋วมันไปตากผ้าข้างนอกบ้านอยู่คือมันร้อนมันไปมันไปสัมผัสน้ำเลยนะ ก็คือพี่ก็จะมาวันนี้พอดีไปเปิดเจอรูปสาวๆเว้ยแบบแล้วแบบคิดคอนเทนต์ได้แบบเฮ้ย มันแบบ สาวๆแบบช่วงนี้หน้าร้อนใช่ไหมเขาก็จะแต่งตัวแบบเซ็กซี่แบบ เออแบบ ยังไงอะแบบหวือหวาเงี้ยเออพี่ก็เลยแบบเดี๋ยวจะแกล้งว่าไปเปิดเจอรูปแฟนเก่านะครับผม แต่ว่าเราจะค่อยๆขยับเอ่อเลเวลทีนิดทีนิดเอ้ยเปิดเจอรูปอย่างนั้นอย่างนี้แล้วประมาณแบบจะเจอชุดเขาแบบใส่แบบ ชุดแบบวาบวิวเนี่ยแล้วก็ พี่เดย์จะแกล้งนี่เลยครับผม นี่ เดี๋ยวอย่าคิดลึกนะมันคือกล้วยมันคือกล้วยแหละแต่ว่าไม่ได้เอามาทำอะไรเจ๊แอ๋วนะก็คือเดี๋ยวพี่จะเลือกมาสักอันหนึ่งอันไหนที่มันใกล้ไซส์พี่วะเนี่ย ใหญ่ๆแค่นั้นเลยนะ เอาเอาให้มันแบบอลังการแล้วกัน อันแรกเนี่ยอ่ะเห็นเอามาเลยหนึ่งอันนะครับผมอันนี้ที่เหลือเก็บไว้ เดี๋ยวเราจะมาแกล้งก็คือจะเอาเดี๋ยวจะเอาเอาใส่ไว้ในกางเกงนะใส่ไว้กางเกงกางเกงพี่มาเนี่ยใส่เข้าไปแล้วแบบเดี๋ยวแบบเราแกล้งแกล้งดูรูปแฟนเก่าเว้ยดูดูดูไปดูมาดูไปดูมาสักพัก แล้วแบบเราจะแบบ พยายามจะให้มันเห็นนะนะว่าแบบเฮ้ย ของเรามันตุงว่ะเนี่ยแต่จริงไม่ใช่มันไม่ใช่ตุงนะคือมันไม่ใช่ของจริงมันเป็นกล้วยนั่นแหละแต่แกเฮ้ยเฮ้ยนี่มึงมึงแบบมีแบบดูรูปแฟนเก่าแล้วแบบมีอารมณ์เนี่ยเออ นะคอนเทนต์หัวร้อนไหมหัวร้อนมากเลยนะหัวร้อนดีไม่ดีอาจมีหัวแตกด้วยนะครับผมนะโอเคก็เดี๋ยว มาลองดูกันว่า ก็เกิด มันจะแบบมีอารมณ์รุนแรงหรือว่าหัวรุนแรงหรือว่าเฮ้ยไม่สนใจอะไรเราหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวถ้ามันรุนแรงเกินไปเดี๋ยวเราก็เฉลยทีหลังนะ คิดว่ามันคงต้อง ต้องต้องแบบหนักอยู่แหละเพราะว่า เฮ้ยแล้วแบบมึงไปเห็นรูปใครเปล่าแล้วแบบมันมีอารมณ์หรือเปล่าวะเงี้ยแบบมันคือเห็นรูปคนอื่นแล้วเงี้ยเออมันต้องมีบ้างอ่ะโอเคเดี๋ยวเรา เตรียมแล้วก็ไปลุยกันนะผมแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะเริ่มภารกิจเดี๋ยวเดี๋ยวเราหาที่ตั้งกล้องแต่ก่อนตั้งกล้องเดี๋ยวพี่ขอลอง test ก่อนลอง test ว่าใส่ใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง มันจะขนาดไหนนะครับผมมันจะหาที่ให้มันอยู่ยังไงวะเนี่ย เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดูทีเดียวแล้วกันดูดูอย่างนี้มันมันน่าเกลียดนะครับผมนะนะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยแบบให้เห็นเห็นไม่ชัดแต่ไม่ให้กล้องเห็นไม่ชัดแล้วกันเดี๋ยวมันจะติดเดทแล้วก็เดี๋ยวให้เขาเห็นคนเดียวแล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปตั้งกล้องกันดีกว่า โอเคครับน้องๆตอนนี้พี่ก็หาที่ตั้งกล้องได้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็แล้วนี่ก็กล้วยเราเฮ้ยลืมเก็บนะครับผมเดี๋ยวมันเห็น เดี๋ยวไปใต้นี่ก่อน อ่ะ นี่นะครับเดี๋ยวพี่จะใส่เข้าไปข้างในนี่นะมันจะดูน่าเกลียดว่าคือเราใส่ไปก่อนแล้วนั่งแล้วเดี๋ยวเอาเสื้อปิดไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวพอเริ่มเดี๋ยวเราจะแบบเอาให้มันเห็นไงเออ โอเคนะครับ นี่ครับน้องใส่แล้วมันก็จะประมาณนี้นะครับโหน่าเกลียดชิบหายเลยแต่แบบ <laughs> กล้วยนะครับนี่ไม่ใช่ของจริงนะเออโอเคเดี๋ยวเราเราเราเริ่มภารกิจกันเลย ป้าเสื้อเสื้อปกก่อนเสื้อปกก่อน รอมันเข้ามารอมันเข้ามานะ เจ๊ อ่ะไม่ตากผ้าต่อแล้วเหรอ
ตากเสร็จแล้วร้อน
เฮ้ย
ใครอ่ะ
เออ น่าจะเพื่อนอะเพื่อนเก่า ไม่มีมัน ไม่มี Instagram ด้วยเหรอวะโอ้โห โอ้ยไม่เจอนาน ใช่เหรอ น่าจะใช่นะ
ใครไม่ ไม่เจอนานใคร
อ๋อเออ สวยไงหุ่นเขาดีไงแต่ไม่เจอนานแล้วแบบโอ้แล้วแบบ
ไม่เจอนานเคยเจอด้วยเหรอ ใคร
อ๋อมัน มันเป็นเรื่องเก่าแล้วมันแฟนเก่าสมัยนานแล้วแต่แบบเมื่อก่อนหุ่นไม่ดีอย่างนี้นี่หว่า
เขาก็พัฒนาหรือเปล่าเธอ ผู้ชายเดี๋ยวนี้ไม่รักก็ เปลี่ยนแปลงตัวเองเรื่อยๆแหละ
นั่นคือนี่ยังมีชื่อเขาอยู่เลยเห็นไหม ติดอยู่แล้ว
ชื่อใคร
ชื่อเขาเมื่อก่อนเขาเขาสักไว้ไง โอ้ยแบบเดี๋ยวนี้เขาแบบ เขาโคตรแจ่มเลยแจ่มว้าวเลยแบบ โอ้โห
อย่าเยอะพี่เดย์
โอ้ไม่เจอนานขนาดนี้เลยเหรอ
ทำไม
เมื่อก่อนอยู่ด้วยกันไม่หุ่นดีอย่างนี้วะ
คิดถึงมันเหรอฮะ
ป่าป่าไม่คิดถึงก็แบบเราเห็นอะไรสวยๆงามเราเราก็ชมไปไงมันเป็นมันเป็น
เออก็อย่าเยอะมึงอะ
มันเป็นจิตใต้สำนึก ไม่ยงมันเยอะอะไรไม่ได้เยอะที่ไหนเลย
มา ต่อหน้ากูเนี่ยเกรงใจกูหน่อยดิ
อะไรเนี่ยฮะ เองบ่นอะไรเนี่ยฮะ
อะไรอ่ะ
ยอดอะแบบ
อุ้ย
อะไร
พี่เด
อะไร
อันนี้มึงดูเขาแล้วมึงเป็นอย่างนี้เหรอ
เป็นเป็นอะไรเป็นอะไร
เนี่ย
เอออะไรก็มันได้เป็นอะไรก็ปกติ
อะไร เดี๋ยวนี้มึงเป็นอย่างนี้เหรอที่อยู่กับกูมึงไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลย
ฮะอะไรก็เปล่าเปล่ามันมันไม่ได้เป็นมันเป็นเองอะไร
ฮะ อะไรมึงคิดถึงมันเหรอ
ไม่ได้คิดถึงอะไรเนี่ยฮะ
ฮะ
มัน
แล้วมันอะไรเนี่ยมาพูดต่อหน้ากูเนี่ยให้เกรงใจกูบ้างไหม
ก็ ก็ดูเฉยไม่ผ่านก็ไม่มีอะไรซะหน่อย
ฮะมึงยังไงมึงคิดถึงมันเหรอ
เปล่า
เนี่ยดูดิ
อะไรดูอะไรอ๋อมัน
ฮะ ฮะแล้วยังไงเดี๋ยวนี้ยังไง
อะไรยังไงเปล่าไม่ได้คิดถึง
มึงคิดถึงมันเหรอ เออมึงกลับไปอยู่กับมันเลยนะ
มันเดี๋ยวพี่อธิบายได้คือแบบ
เออมึงกลับไปอยู่กับมันเลยมึงไม่ต้อง
คือมันไม่ได้ตั้งมันไม่ได้ตั้งใจไง
ว่าละทำไมแม่งชมแต่มันแล้วมึงก็เป็นอย่างเงี้ยนะฮะมึงจะ
ไม่ได้ตั้งใจไงก็บอกไม่ได้ตั้งใจแข็งที่ไหนดูสิเนี่ยมันร่วงเลยไหมเนี่ย
จะแข่งทำไม เชี่ยเชี่ยเชี่ย มึงทำมึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย มึงเล่นอะไรของมึง
ก็ เห็นมันไปตลาดไม่คิดแล้วเห็นมันแบบ เนี่ยไหมจับดูจับดูไม่มีไม่มีไม่ได้รู้สึกอะไรเลย
แล้วมึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย
ก็บอกว่าไปตลาดแล้วเห็นมันแบบมันแบบมันสวย
เราไปใส่อะไรตรงนั้นอุ้ย
ลองไหม
อุ้ยไม่เอา
มันใหญ่นะแต่ปกติของพี่มันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่
แล้วมันตกใจทำไมหรอ
กูตกใจกูนึกว่าแบบเห็นของคนอื่นแล้วจะเพิ่มขนาด
ฮะ เดี๋ยว <laughs> ไปเพิ่มทำไม
อุ้ยมึงอย่าเล่นอะไรอย่างเงี้ยกูตกใจจริงนะ
อันนี้อันนี้เป็น เป็นเป็นเพื่อนที่รู้จักเพื่อนอีกทีไม่ใช่แฟนเก่า แต่หุ่นเขาดีจริงนะแบบมันไม่ถ่ายอย่างงี้บ้างอะกูอยากเห็นนะ
ถามมาก่อนว่ากูมีนมไหมเออ
ก็ต้องขอกราบอภัยเพื่อนด้วยนะครับที่ยืมรูปมาใช้นะครับผม ทำไม
อ้าว
ก็ขออภัยคนในรูปด้วยนะครับคือไม่รู้จักกันนะเมื่อกี้นะแต่คืออย่างที่บอกว่าอากาศมันร้อนไงเลยหาแบบเรื่องร้อนใส่หัวหน่อย
ไม่มีอะไรเล่นนะไง อือหือ
ก็สมมุติว่าเฮ้ยถ้าแบบนึกว่าแบบตัวเองเห็นแล้วตัวเองจะตัวเองจะมีอารมณ์อะไรมานี้บอก เมื่อกี้เห็นแล้วแบบนึกว่าจะมีอารมณ์
เออก็นั่นไงแล้วหันมา
อารมณ์อารมณ์อารมณ์หัวร้อนแทนนึกว่าอารมณ์แบบ
แล้วโอ้โหโอ้โหอะไร เออ
โรแมนติกอะไรอย่างงี้
เตะเลย
อ่ะไหนๆก็ มันก็สุกแล้ว
ไม่ไม่แดกกล้วยไม่ชอบแดกกล้วยแบบนี้
อะไร
เออ
จ้า ฝากเขาให้ ว่านะครับผมว่าถ้าใครชอบกินกล้วยเหมือนคลิปนี้นะครับ <laughs> ไปไปไปแบบนี้ครับ
ใหญ่จริง
ว่าถ้าใครชอบกินกล้วยเหมือนเอ้ยไม่ใช่ดูกล้วยเอ้ยไม่ใช่แบบชอบคลิปนี้นะครับผมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์พี่เดย์ด้วยนะครับวันนี้ก็มาทำคลิปกันเบาๆนะคืออากาศมันร้อนที่จริงอยากจะเล่นแบบรุนแรงกว่านี้แต่เล่นรุนแรงกว่านี้ไม่ได้เดี๋ยวถ้ามันหัวร้อนจริงนะพี่จะหัวแตกจริงนะครับผมนะไม่ว่าก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็เดี๋ยว กินกล้วยกันไปก่อนแล้วกันนะครับอ่ะเอาไป
โอ้ยไม่เอา
เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลำลากันไปก่อนสวัสดีครับ